ไล่ไม้ค้ำที่เตรียมไว้ค้ำสายไฟใครมีหรือยัง
พาท่านมาดู
ใครเจอบ้างนะ
การเปิดศาลแห่นะครับ
พอก่อนพอก่อนเอาแค่นั้นพอสวยงาม
วันนี้มีแห่ของ น่ำไฮ้กวนอิมนะครับนี่ครับกำลังแห
พยายามเบียดพยายามเบียดซ้ายไว้เยอะอย่าไปตกร่องนะ
่ เปิดศาลนะครับวันนี้วันที่
ไม่เป็นไรไหว
วันที่
แต่เราลองสักสักสักสองจบได้ยังไงเสียงแต่เราถูกสี
วันนี้วันที่
เบอร์หกเบอร์หกไปเดี๋ยวเบอร์เจ็ดเข้าเสียบก่อนเลย
ผมพาท่านมาชม การแห่นะครับในวันนี้
เบอร์เจ็ดหลอกโก้หลอกโก้มาขอเสียงเลยหลอกโก้
งาน
หลอกโก้ขอเสียงหน่อย
แห่เปิดศาลเจ้าใหม่น่ำไฮ้กวนอิมนะครับดูครับ
หลอกโก้ เหลืออีกสามนาทีครับ
อยู่ที่ซอย
ฟังนะ
จีฮงเกาะนะครับหรือวัดธรรมนิมิต
เราจะห่างคันหน้าแค่ประมาณหนึ่งเมตร
หรือ มีในนี้มีศาลเจ้าหลายศาลเจ้านะครับ
เข้าใจนะ ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ
มีจีฮงเกาะ
เราเอาองค์ไปให้เขาดูพระบารมี
นี่ครับวันนี้กำลังจะออกแห่แล้วนะครับดูครับ
เข้าใจนะไปช้าๆค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
มีพระจากวัด
ช่างภาพหลักปรับแนวครับแล้วเวลาเห็นโดรนข้างบน
เซียนฮุจี้มา ทำพิธีนะครับดูพระจีจากวัดเซียนฮุจี้มาแล้วนะครับ
โบกมือด้วยเข้าใจนะมันมีโดรนข้างบนแปดมาสวยมา
โอ้โห ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่จังเลยครับนี่
แล้วพอแปดหน้าตัวเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจุดประทัดหมดเลยไปลงก่อนถูกแล้ว
นี่คือวัดเซียนฮุจี้นะครับ และนี่คือขบวนแห่องค์ต่างๆ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะบอกพัดได้อย่าเพิ่งไปนะ เข้าใจไหมให้โดนทำใจหน่อยมีไฟมีไฟมีไฟ มีไฟอยู่มีไฟ มีไฟมีไฟถอยหลังถอยหลัง จำไว้นะ
ตรงนี้เขาเรียกว่ากวนอิมพันกรนะครับ
ห่างข้างหน้าประมาณแค่หนึ่งเมตรอย่าให้เขาแทรกรถเราเข้าใจนะ
ดู
วันนี้
องค์กวนอิมสวยมากเลย
จะเป็นอีกหนึ่งวันแห่งความประทับใจในชีวิตของเราจำวันนี้ไว้
เห็นไหมครับสวยมากเลยมาเที่ยวมากราบไหว้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ
ทำให้มันดีที่สุด ทำอยู่เหนือมุมมองบนโบกมือให้โดนด้วยนะทุกคนจำไว้นะ
นี่ครับโอ้โหคนที่อยู่บนนั้น
สิบสองไปสิบสามมา
สวยๆด้วยนะครับ นี่อันนี้องค์สังกัจจาย
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดพี่ย่อเข่าสักสององศาประคองอยู่นะสนามผมอ่ะ
อันนี้ทรง สังกัจจายนะครับ
มันจะบังองค์พี่
สร้างด้วยความงดงามอย่างยิ่งเลย
อันเนี้ยเดี๋ยวผมขอขอหน่อย ถ้าพี่ย่อย่อสักสององศา
องค์นี้รายโอชัยเฮียบเลยนะครับดูครับ
เวลาเข้าตลาด ผมอยากให้คนถ่ายรูปองค์เห็นชัดๆเข้าใจรู้ป่ะอ่านได้อยู่ป่ะ
นี่กวนอิมเยอะเลยนะครับดูสิครับ พันกรนะครับพันกร
สิบ สิบสาม
โอ้มีโอกาสต้องมาไหว้นะครับเพราะว่าที่นี่
สิบสี่มา เอาละพอสิบห้าปุ๊บมาพักเดียว
สวยมากเลยดูศาลเจ้านะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าศาลเจ้าด้วย
พักเดียว พักเดียว
อันนี้กวนอู
นับถอยหลังนับถอยหลังนะสิบนับพร้อมกันเก้า
นี่องค์นี้กวนอูนะครับ
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง
ศาลเจ้าเขานะครับ
ออกขบวน
นี่ดูองค์กวนอิมนะครับที่นี่กวนอิม
ไปครับไปครับ
นี่ครับองค์กวนอู
ห่างจากฮอนด้าประมาณเมตรหนึ่งพอขบวนจะสวย
หน้าแดง เป็นที่นับถือมากเลย องค์นี้อะไรไม่รู้นะครับ
รถตามขบวนไปท้ายอย่างเดียวนะจ๊ะอย่าแทรกขบวนนะ นี่แหละครับ
อันนี้ชัยสิงเอียนะครับชัยสิงเอีย
แล้วเดี๋ยวเรามาดูความประทับใจของพวกเรา
เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดไปก่อนไอ้คันนั้นหยุดก่อน
อ๋อ
จริงๆอ่ะคันนี้มาก่อนดีกว่า
ข้างหลังอะไรไม่รู้องค์นี้องค์อะไรองค์เล็กๆนี่ครับองค์เล็กๆเลยเห็นไหมครับ
คันนี้คันนี้ก็ แป๊บ แป๊บคันนี้ก่อนแล้วแม่แล้วตามแม่เลยคันนี้ตามแม่ ไปสิบเจ็ดไป
องค์นี้แต่งตัวเหมือน
สิบสิบแปดไปสิบเก้าไป
ไทยเฮาสมัยก่อนนะครับดูสง่าราศีมากเลยสวย เห็นไหมครับสวยมากเลย แล้วองค์นี้อะไรองค์นี้ก็ น่าจะกวนอิม องค์นี้อะไรองค์นี้ก็กวนอิมนามให้กวนอิมนะครับ โอ้มีสาวๆอยู่ข้างบนสวยๆหลายคนเลยดู อันนี้โอ้อันนี้กำลัง เข้าทรงอยู่นะครับองค์กวนอิม เห็นไหมครับนี่สาวๆสวยๆอยู่วันนั้น ที่กำลังเข้าทรงนะครับโอ้อย่าให้ฝนตกมาแล้วกัน อย่าตกนะครับฝนตกอุดตรงนี้ อ่านี่คือ การเปิดศาลที่ น่ำไฮ้กวนอิม ศาลเจ้าพระแม่น่ำไฮ้กวนอิมนะครับดูศาลเขา ศาลเขาใหญ่มากเลยสวยนี่เดี๋ยวมีเวลาเข้ามาเที่ยวกันนะครับ นี่รถกำลังปิดนะครับไตรคุณธรรม เห็นไหมครับศาลเจ้า น่ำไฮ้กวนอิม ศาลสวยนะครับดูศาลเขาสวยมากเลย นี่ ขบวนหมดแล้วนะครับเหลือแต่มูลนิธิไตรคุณธรรม ศาลเจ้าพระแม่น่ำไฮ้กวนอิมนะครับตรงนี้ก็อยู่ซอย วัดธรรมนิมิตรหรือจีฮงเกาะฝั่งซ้ายเราก็จะเป็น ศาลเจ้าอีกศาลเจ้าหนึ่งแล้วดู ตรงนี้คือศาลเจ้าเขานะครับสวยวันไหนจะมาถ่ายให้ท่านได้ชม ในนี้นะครับ เห็นไหมครับสวยมากเลยครับดู มาแล้วครับการแห่ ได้กลับมาแล้วน่ำไฮ้กวนอิมนะครับดูครับ ผมให้ท่านชมการแห่นะครับ แจ๋วจริงๆ รอบตลาดนะครับในวันนี้วันที่สิบแปดแหมตรงกับวัน ตรงกับวันตักบาตรเสียด้วยดู เห็นไหมครับ สวยงามทีเดียว กวนอิมนะครับและนี่ก็ เออวันนี้สุดยอดเลยกันสวยด้วย นี่ก็องค์พระสังกัจจายสังกัจจาย ที่นี่ถนนเส้นนี้เข้าวัดธรรมนิมิตรนะครับ เข้าวัดธรรมนิมิตรเข้าเจียฮ่องเกาะอะไร ก็ อยู่ในนี้หมดนะครับมีศาลเจ้าหลายศาลเจ้า มีศาลเจ้าพุทธเมตตาด้วยนะครับดู เห็นไหมครับปากทางมีเขียน ซุ้มซุ้มประตูว่าวัดธรรมนิมิตรตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนะครับดู รอบตลาดชั่วโมงครึ่งพอดีเลย มีองค์กวนอิมนะครับสวยงามเม มากราบไหว้ได้นะครับที่ น่ำไฮ้กวนอิมแห่งนี้ซอยบ้าน ซอยวัดธรรมนิมิตเห็นไหมงามมากเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆและนี่กวนอูนะครับ ศาลไหนก็ต้องมีกวนอู กวนอูหน้าแดง เป็นที่เคารพของ ทุกๆคนทุกๆท่านทุกทั่วโลกก็ว่าได้นะครับองค์นี้อะไรไม่รู้ แปะกงหรือเปล่าไม่รู้องค์นี้ ใส่สิงเอียนะครับใส่สิงเอีย เห็นไหมครับ ท่านได้ดูแล้วเป็น เรียกว่า เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยอันนี้โอ้โหสาวๆเต็ม โอ้ และนี่ก็ แต่งตัวแต่งองค์ทรงคล้ายๆฮองเฮาเลยฮองเฮาสมัยก่อนนะครับ และนี่ก็ ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร สวยงามนะครับ เดี๋ยวดูหลังสุดสวยนะครับสวยมากเลยเดี๋ยวดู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  หัวใจรอสัก เสี้ยววินาทีนะครับ สักสองวินาทีก็ได้อ้าวอยู่อันหน้า นี่อ้าวมาแล้วองค์กวนอิม ทรงท่านลงทรงอยู่นะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ลงทรงอยู่สวยงามเลยเห็นไหมดู น่าเคารพศรัทธามาก ก็เป็นนั้นว่า หมด หมดการ ขบวน แห่เจ้าทั้งหลาย เจ้าทุกองค์จะเอาไป เข้าประทับทรง ในศาลเจ้าน่ำไฮ้ กวนอิม น่ำไฮ้ก็คือทางทะเลนะครับ แล้วก็จะได้ให้ สาธุชน เคารพบูชาคือองค์ กวนอิมที่กำลังเข้าทรงรออยู่นะครับ และนี่คือ บริเวณ วัด ของเขานะครับมีเขาเล็กๆสวยงามมากวิวน่าเที่ยวมากเลยนะครับ ท่านดูวิวนะครับเป็นเขาเล็กๆสวยงามน่าเข้ามาเที่ยวมากเลยแล้วนี่คือ ศาลเขานะครับ กำลัง เฉลิมฉลองข้าวแล้วนะครับ งดงามอย่างยิ่งเลยโอ้โห ยอดจริงๆเลย ของพระเจ้านะครับ นี่คือศาลเจ้าเขานะครับ นี่คือองค์พระแม่กวนอิมของเรานะครับ พระแม่กวนอิมผู้ มีความเมตตาสูง นี่ครับตอนนี้กำลัง ลงทรงอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ งดงามยิ่งนักนะครับ นี่ทิ้งท้ายให้ท่านชม พระแม่กวนอิมหนวนำให้ เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ศาลเจ้าเปิดใหม่ อย่าลืมมากราบไหว้กันนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ